อะไรลูก แอน แอนครับ แอนครับ มาหาแม่ละ ทำไมอะลูก ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> อยากจะเข้าห้องแล้วเนี่ย ไม่ไปไหนแล้วนอนอยู่แต่ตรงนี้อะ นอนรอ ให้แม่พาเข้าห้อง ชวนเล่นอะไรก็ไม่เอา เอาตุ๊กตาไหมลูก นั่นไอติมมาลูก ติมมาเยอะๆลูกติมมาเยอะๆลูกติมมาเยอะๆลูก ลูกติมมาลูกกินเปล่ากินเปล่า กินเปล่าลูก เร็ว <laughs> หนูปิดมาแล้วลูกกินไหม แอน แอนกินปิดเปล่าลูก ดูสิเสียงอะไรเสียงน้องเล่นอะไร เนี่ยดูอึนะคะเนี่ย ตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ก็3กองใหญ่ๆไปแล้วค่ะเนี่ย3กอง4กองแล้วค่ะเนี่ย ฝั่งจะถึงเย็นอีกก็6-7กอง <coughs> เนี่ย อันนี้มาอันใหม่เนี่ย <coughs> เช้าวันใหม่ ปาก็ไป3กอง4กองแล้ว กองเล็กนี่หนึ่งกอง สี่กอง ไอ้สองกองตรงนู้นใหญ่มาก เนี่ยของเมื่อเช้านะคะเนี่ย <laughs> เด็กอ้วนเด็กอ้วนกินเก่ง เด็กอ้วนเด็กอ้วนรอ เด็กอ้วนรอเข้าห้องอย่างเดียวเลย